ถ้าพูดจะใช้เองใช้ทั้งไอ้น้ำทั้งผิวทั้งอะไรใช้ได้เลย
ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ เราก็มาเรียนรู้การทำลูกประคบนะครับ ก็มีสมุนไพรประกอบกันหลายๆอย่างนะครับวันนี้ก็อยู่ที่หมู่ 3ตำบลคลองเจ็ดอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวัสดุสมุนไพรแต่ละชิ้นนะครับ ที่มาใช้ทำนะครับ อันนี้ก็คือตะไคร้แกงนะครับเราเอาเฉพาะแค่สะดือมันนะครับสะดือมันก็ประมาณนี้แหละครับยอดไม่ต้องเอาสับละเอียดนะครับ แล้วก็อันต่อไปอันนี้อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
ส้มปล่อยค่ะ
อันนี้คือใบส้มปล่อยนะครับก็เด็ดเอาแต่ใบมันนะครับอันนี้ หยิบมานี่ต่อไปอันนี้ใบมะขามมะขามบ้านนะที่เรากินกันนะฮะก็เด็ดเอาใบเหมือนกันเอาพรหยิบตัวต่อมา หยิบมาเลยวัสดุ จะได้โชว์ให้เห็นอันนี้คือขมิ้นชันนะครับขมิ้นชันอันนี้ก็เป็นพระเอกเลยเป็นสมุนไพรสุดยอดนะครับตัวต่อไปหยิบมา
กูด
มะกรูดมะกรูด
นึกวิดีโอแล้วค่ะ
มะกรูดนี่เราก็จะเฉือนเอาแต่ผิวนะครับเนี่ยก็เป็นสมุนไพรโบราณของเราบางท่านก็ไม่รู้จะนำไปใช้ประโยชน์อะไร
เนื้อด้วยเนื้อด้วย
อ๋อเนื้อเราก็ใช้ด้วยแต่เฉือนเอาผิวออกก่อนแล้วตามด้วยเนื้อนะครับ ต่อไปมา
นู้นอะไรอ่ะนั่นอ่ะ
เอา
อันนี้ไผ่
ไพล
ไพรนะครับอันนี้ก็ไพรนะครับ อันนี้ก็เป็นของโบราณทั้งนั้นเลยมีประโยชน์สมุนไพรเดี๋ยวรายจะละเอียดจะบอกต่อไปต่อมา
ไอ้โน่นใบอะไรอ่ะใบอะไรอ่ะ
ใบมะกรูด
นั่น
อันนี้ก็เถาเอ็นอ่อนโอ้โหนี่สุดยอดเรื่องข้อเรื่องกระดูกเรื่องเอ็นนะครับเอาต่อไปมา
มาโยนมากระบูน
มีอะไรช่วยหยิบมานิดนึง
การบูน
ไอ้หมูตี
เกลือ
มีเกลือด้วยนะครับเนี่ยมีเกลือกินได้นะครับเกลือนี่ต่อไป
ต้องมากรูดมาดิ
การบูน
อันนี้มีการบูนนะครับอ๋อมีหลัก
ใบนั่นโยนมา
มีอะไรต่อครับ
นั่นน่ะ
ขอใบหน่อยในที่พี่ศรีอ่ะ อันนี้ใบอะไรนะเนี่ย
ไก่
อันนี้ใบขาไก่นะครับบางท่านอาจจะไม่รู้จักนะเดี๋ยวก็ต้องจัดหามานะครับมาปลูกไว้
โน่นต้นอะไรยาวๆอ่ะต้นยาวๆ
นะครับ ต้นต่อไปนะครับมี
ไผ่น้ำด้วย ขอเขียงหน่อยได้ไหมคะ ขอเขียงหน่อยค่ะเขียง
ไผ่น้ำ
ไผ่น้ำ
ไผ่ย่านะไอ้
ไอ้ว่านน้ำใช่ไหม
อันนี้ว่านน้ำ
ขอว่านน้ำนิดโชว์นิดนึงว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็คือต้นใบว่านน้ำนะครับอันนี้ก็มีเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับ ใบว่านน้ำแล้วครบยังขาดอะไรอีกเนี่ย ใบมะกรูดก็เอาพี่ศรีขอใบหน่อย ใบมะกรูดด้วย
เนี่ยเหรอคะ
แล้วก็เมื่อกี้มีลูกมะกรูดแล้วก็ใช้ใบมันด้วยนะครับก็สับละเอียดเหมือนกัน
วันเปรียง
เถาวัลย์เปรียงขอนิดนึง ไหนอะเถาวัลย์เปรียง เถาวัลย์เปรียงไปไหนแล้วล่ะ บอลขอเถาวันเปรียงหน่อยดิ ได้ถ่ายไว้ดูอันนี้คือเถาวันเปรียงนะครับ อันนี้ก็หลายท่านก็ยังไม่รู้จักนะครับเถาเอ็นอ่อนแล้วก็เถาวันเปรียงนะครับอันนี้ก็เอามาใช้ด้วย หมดแล้วยังเอ่ย นะครับ ตอนนี้เราก็หั่นแล้วก็สับละเอียดไปนะครับที่ผมแนะนำมานะครับ ใบมะขามมะกรูดตะไคร้ขมิ้นชันไพลเถาวันเปรียงเถาเอ็นอ่อนนะครับว่านน้ำ และอันนั้นอะไรนะเมื่อกี้ลืมแล้วนะ
ได้
อันนั้นอะไรพี่ศรีขาไก่อ๋อก็มีประมาณนี้นะครับวัสดุเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะถ่ายทำให้ดีนะครับครับสวัสดีครับ
ใครอ่ะ